สวัสดีค่ะ ดรชยารัตน์ ทรัพยรัตน์ นั้นเป็นผู้บริหาร นะคะขององค์กรชั้นนำของประเทศไทย ในปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษา แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการบริหารพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็การพัฒนาองค์กร แล้วก็เป็นโคชชิ่งสำหรับผู้บริหาร อาจารย์ที่ปรึกษาด้วยอาจารย์พิเศษของบัณฑิตวิทยาลัยหลายที่นะคะ วันนี้อาจารย์ขออนุญาตมาแนะนำหลักสูตรที่ชื่อเรื่องว่า ในปัจจุบันเราจะพบว่าองค์กรนะคะเจอความท้าทายแล้วก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจขององค์กรอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆจำเป็นต้องมีคนเก่ง คนดีมีฝีมือ แต่เราจะมีวิธีการอย่างไร ให้ได้คนเก่งคนดีมีฝีมือหรือคนที่ใช่ให้กับเราจริงๆ ในหลักสูตรนี้นะคะ เราจะเจอกับเนื้อหาที่มีประโยชน์กับท่าน เราจะได้รู้เลยว่าปัจจัยอะไรบ้างในวันนี้กับในวันข้างหน้า ที่องค์กรจำเป็นต้องทราบ และจะได้รู้ว่าจะต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไง ในการต่อสู้กับความท้าทายที่เกิดขึ้น กลยุทธ์ในการสรรหาในเชิงการตลาดคืออะไร เราใช้ในเชิงการตลาดเพื่อมาใช้กับการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้สมัคร เพื่อเขาจะได้เลือกตัดสินใจและมาสมัครงานกับเรา อย่าลืมว่าคนเก่งคนดีมีฝีมือไม่ได้หาได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากมีคนเก่งคนดีมีฝีมือและมีใจให้ท่านต้องมาเลือกเรียนกับหลักสูตรของเราเนี่ยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ